สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีของทานเล่นอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำทอดมันหมูสับค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าเมนูปาร์ตี้ของเราก็มาแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่การขอหั่นใบมะกรูด นะคะ สักประมาณสิบใบค่ะ พี่การเก็บมาอ่อนๆเลยนะคะอ่าเราก็ซอยนะคะอ่าเอาเราก็เอาแบบชิ้นเล็กๆนะคะอ่าซอยแบบละเอียดละเอียดนะคะเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อน ก็จะซอยลำบากนิดนึงนะคะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็น ได้แล้วล่ะค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ สิบใบ ต่อมานะคะ อ่า เป็นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดหวานนะคะ อ่า หนึ่งฝักค่ะเพื่อนๆ เราก็หั่นนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปคลุกรวมกับหมู หนึ่งฝักก็เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้กระเด็นกระดอนกระจาย เต็มบ้านแล้วเนี่ย อ่า ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้บางส่วนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการปรุงนะคะ พี่การมีสูตรและรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูเลย เมนูนี้จัดปาร์ตี้ได้เลยค่ะ เด็กๆก็ชอบด้วย อ่า มีนะคะ หมูเนื้อแดงสับนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสันคอหมูนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ ข้าวโพดหนึ่งฝักนะคะ เป็นข้าวโพดหวานค่ะ ก็เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ประมาณสัก สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาค่ะ ก็เป็นพริกแกงคั่วประมาณสัก สามสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก เอ้ย ใบมะกรูดซอยของเรามะคู่นะคะ ประมาณสิบใบค่ะ โอ้ พูดผิดพูดถูกอ่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ผงปรุงรสไปสักหนึ่งช้อนชาค่ะ นิดหน่อย อ่า เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาชามมาเลยค่ะ ใส่หมูลงไป ตามด้วยพริกแกงคั่วนะคะ วันนี้พี่การจะต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะจะเผ็ด แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส ใบมะกรูดซอยค่ะ ใส่ถุงมือขยำเลยค่ะ ถ้าวันนี้ไม่ใส่ถุงมือก็คงไม่ได้นะคะ แสบมือ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แมลงวันก็เริ่มมาแล้วเนี่ย อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็ใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ ทยอยใส่ก่อนค่ะ พี่การใส่ไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยใส่อีกครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เราต้องกะดูเดี๋ยวปั้นไม่ได้ นะคะ เราก็ใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ขั้นตอนมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราก็ทอดได้เลยนะคะ อันนี้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ข้าวโพดเนี่ย ถ้าเป็นข้าวโพดหวานเขาจะมีรสหวานอยู่ในตัวนะคะเพื่อนๆ เวลาทานอร่อยมากเลย นะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ ใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็จัดการทอดของ เอ่อ หมูทอดมันของเราลงทอดได้เลยนะคะ อันนี้เรารอให้น้ำมันร้อนก่อน ใช้ เอ่อ เวลาทอดนี่ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ อ่า เราก็ปั้นแบบทอดมันปกตินะคะ บางๆนิดนึง ข้าวโพดเขาจะได้สุกนะคะ อ่า แล้วค่อย เอ่อ หย่อนลงไป อ่า นะคะ แล้วค่อยกลับนะคะ อ่า สังเกตดูที่สีนะคะเพื่อนๆ อ่า ว่าสีเขาออกเป็นทางน้ำตาลแล้วเราก็ค่อยๆกลับ ถ้าไฟเขาแรงเกินไปนะคะ ก็ลดไฟลงนะคะ อ่า สังเกตด้วยตาค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกก็ต้องเอาไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ อ่า โอ้โห สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ โอ้ น่าทานสุดๆเลย กลิ่นหอม ข้าวโพดนี่หอมมากๆเลยนะคะ ค่อยๆกลับทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆ อ่า อันไหนสุกแล้วที่เราลงไปก่อน ถ้าทอดมันชิ้นไหนเราลงไปก่อนชิ้นนั้นก็สุกก่อนนะคะเพื่อนๆ เราสังเกตที่สีนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆจะทานเปล่าๆนะคะ ไม่ต้องจิ้ม เอ่อ น้ำจิ้มก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่การได้ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว หรืออยากจะให้แบบฟินๆก็ ทำน้ำจิ้มแบบเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พี่การก็ เอ่อ จะสาธิตให้ดูก็จะใช้เป็นน้ำจิ้ม เอ่อ สำเร็จรูปนะคะ อ่า นี่ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักใส่ เอ่อ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ อ่า ใส่ภาชนะที่ให้สะเด็ดน้ำมันไว้เป็นตะแกรงก็ได้ค่ะ หรือเป็นกระชอนก็ได้ค่ะ ที่สวนไม่มีก็มีกระชอนนี่แหละค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เหลืองน่าทานไหมคะเพื่อนๆ อ่า โอ้โห หอมพริกแกง โอ้ย ท้องร้องแล้วเนี่ย อืม แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็โรยผักชีนิดหน่อย ให้ดูน่าทาน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันหมูสับของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เป็นเมนูปาร์ตี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ